เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดของทาง Honda นั้นก็คือ CL 300 ซึ่งรถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น CL 300 ที่ใส่ชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 2 สีนะครับ ก็คือสีส้มกับสีเทาที่ชาญยนต์ CBB ที่อำเภอสว่างแดนดินนะ ตอนนี้มีอยู่ 2 คันนะครับ ปกติเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 3 สีเนาะก็คือสีขาวด้วย ซึ่งทั้ง 2 คันเนี่ยก็ได้มีการตกแต่ง ทั้ง 2 คันนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆก่อนเนาะ คันนี้เป็นสีส้มนะครับ ตัวถังก็จะเป็นสีส้ม ส่วนคันนี้เป็นสีเทา ตัวถังก็จะเป็นสีเทา เนี่ยก็มีชุดแต่งนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวผมจะไล่ในเรื่องของรายละเอียดของเดิมเทียบกับตัวชุดแต่งไปด้วยนะครับ เราจะได้เห็นภาพนะว่าของเดิมเป็นยังไง ของแต่งเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็คือ ชุดไฟหน้านะฮะ ชุดไฟหน้าของ CL 300เนี่ย ปกติเขาจะเป็นโครมกลมนะครับ ตามสไตล์ Scrabble แต่ว่าตัวหลอดภายในเนี่ยก็จะเป็นหลอดแบบ LED เป็นแบบ 4 หลอดนะครับ ก็คือ 2 หลอดเป็นไฟสูง อีก 2 หลอดเป็นไฟต่ำ เวลาเราเปิดไฟสูงเนี่ยมันก็จะติดพร้อมกันทั้งหมด 4 หลอด แต่ว่าในคันนี้เขาก็จะใส่ชุดแต่งเข้าไปก็คือตัวตะแกรงเหล็ก อันนี้เป็นตะแกรงโลหะนะฮะ แล้วก็ชุดครอบไฟหน้านะครับ หรือชุดโม่งนั่นเองนะครับ ก็จะยาวขึ้นมาปิดถึงตัวเรือนไมล์นะครับ ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ นี่ ปิดเรือนไมล์ให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นของเดิมเนาะ ของเดิมเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวก้านยางนะครับ สามารถขยับได้นะฮะ ป้องกันการหักการงอได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือในเรื่องของตัวบังโคลน ตัวบังโคลนด้านหน้าเนี่ยปกติของ CL 300 เขาจะติดอยู่กับตัวชุดกระบอกโช้คนะครับ แต่ว่าคันนี้เขาจะยกขึ้นมาใส่ที่ชุดแผงคอด้านล่าง มันก็จะออกแนวสไตล์แบบ วิบากนะครับ คล้ายๆกับ CRF เนาะ แต่เขาก็ยังใส่ชุดบังโคลนด้านหลังเข้ามาเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อเอาไว้ป้องกันเศษโคลนที่จะเข้าไปติดกับชุดหม้อน้ำ ส่วนโช้คอัพด้านหน้านะครับ จะเป็นโช้คอัพแบบ telescopic แกนโช้คขนาด 41 มิลลิเมตร แล้วก็เขาจะใส่ยางหุ้มกันฝุ่นมาให้ด้วย ส่วนตัววงล้อนะครับ วงล้อด้านหน้าของ CL เนี่ยจะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กแบบ ตัว Y นะครับ ลาย TT นะครับ ก็ให้อารมณ์คล้ายๆกับตัวซีลวดเนาะ แต่ว่าเราได้ชุดล้อแม็ก ซึ่งข้อดีของล้อแม็กก็คือว่ามันทำให้มีความเสถียรภาพในการขับขี่ที่ความเร็วสูงได้ดี แล้วก็รวมถึงคันนี้เขาใช้ยางแบบยาง tubeless ก็คือยางแบบไม่มียางใน ส่วนขนาดยางนะครับก็จะเป็นยางไซส์ 110/80 ขอบ 19 ส่วนระบบเบรกนะฮะ จานดิสเบรกด้านหน้าของ CL เนี่ยก็จะเป็นไซส์ 310 มิลลิเมตรคือมีขนาดใหญ่มากเนาะ แล้วก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นปั๊มนิชชินตัวโต 2 ลูกสูบนะครับ ส่วนปั๊มเบรกบนนะฮะ ก็จะเป็นปั๊ม ที่เราเห็นอยู่ใน Honda หลาย ๆ รุ่นเป็นของนิชชินนะครับ ซึ่งระบบช่วงล่างรวมถึงระบบเบรกชุดนี้นะเขาจับมาจากตัว CB 500X ตัวปี 2018 นะครับ เพราะว่าปี 2022 ตัวล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นโช้คอัพหน้า upside down ระบบเบรกก็จะเป็นจานดิสเบรกคู่ ก็จะเป็นชุดระบบเบรกอีกแบบหนึ่งซึ่งตัวผมเองนะผมเคยใช้ตัว CB 500F มาก่อน ระบบเบรกของตัว CB เนี่ยถึงจะเห็นตัวปั๊มบนเล็ก ๆ แบบนั้นนะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่นิ่มนวลมากเวลาเราเบรก แล้วก็ด้วยความที่ตัววงล้อเนี่ยมันขยายขึ้นเป็น 19 นิ้ว เขาก็ต้องใส่จานดิสเบรกหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเช่นกัน แล้วก็มี ABS เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของทางตัวรถ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ชุดแฮนด์นะฮะ ชุดแฮนด์ของ CL 300เนี่ยก็จะเป็นชุดแฮนด์แบบแฮนด์บาร์นะครับ แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ก็จะยึดกับตัวแผงคอด้านบน แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะ เมื่อกี้ผมลองคร่อมแล้วผมว่ามันอยู่ในตำแหน่งท่านั่งที่ขับขี่ได้สบาย ส่วนตัวบาร์ก็จะเป็นบาร์ไซส์ 22 มิลลิเมตร ส่วนตัวเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นเรือนไมล์ที่จับมาจากตัว Rebel ก็จะบอกไฟสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง เวลา และก็ไฟบอกเกียร์ คือขาดอยู่อย่างเดียวก็คือรับเครื่องนั่นเอง ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ประกับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็แตร ส่วนข้างหลังก็จะเป็นปุ่มไฟพาร์ทและประกับทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine ปุ่มไฟฉุกเฉิน และก็ปุ่มสตาร์ทมือมาให้ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรง กาดมือตรงนี้นะครับ เป็นของแต่งนะครับที่ใส่มาเพิ่ม ส่วนกระจกนะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกสไตล์ CL นะครับ ก็จะเป็นกระจกวงกลม ก้านกระจกก็จะเป็นก้านขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวกุญแจนะครับ ถ้าเรามองดูจากทางด้านบนตรงนี้เราจะไม่เห็นชุดกุญแจ เพราะว่าชุดกุญแจเขาถูกย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ข้างด้านข้างตรงนี้ ก็จะเป็นกุญแจเสียบธรรมดาเนาะ เป็นสไตล์ Scrabble เนาะที่เสียบเข้ากับด้านข้างของตัวรถแบบนี้ ซึ่งเวลาเราจะล็อกคอรถเนี่ย เราจะต้องมาอยู่ทางด้านฝั่งขวานะครับ แล้วก็ล็อกจากทางด้านล่างตรงนี้นะฮะ รวมถึงถ้าเกิดเราจะเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง เราก็จะต้องเอาขึ้นมาเสียบตรงนี้ และ อีกจุดหนึ่งก็คือ เวลาเราจะเปิดใต้เบาะรถ เราก็ต้องเอาลงมาเสียบตรงนี้นะครับ คือพูดง่ายๆว่ากุญแจของ CL เนี่ยมีจุดเสียบทั้งหมดอยู่ถึง 4 จุดนะครับ เปิดสวิตช์เปิดถัง ล็อกคอ และเปิดใต้เบาะ ส่วนตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในรุ่นที่เป็นสีเทาเนี่ยก็จะได้สีเทา และคันนี้เขาได้ชุดแต่งเนาะเขาก็จะได้กันรอยฝาถัง แล้วก็กันรอยของตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงมาให้ด้วย ส่วนตัวนี้มีมาให้อยู่แล้ว ขนาดของถังก็มีความยาวพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมลองนั่งเมื่อกี้ก็ไม่ได้มาเบียดคนขับมากเกินไปนะ เพราะว่าตัวถังนะมันแคบนะครับ ซึ่งผมชอบถังแคบแบบนี้แหละ เวลาเรายืนมันก็จะได้ไม่เกะกะ ส่วนคันสีส้มนะครับ ก็จะได้สีส้ม สวยนะฮะ แล้วก็จะมีกันรอยฝาถังกันรอยตัวถังเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านข้างของถังก็จะมีคำว่า Honda สลับสีส้มส่วนสีขาวก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นถังสีขาวล้วนเหมือนกันคือตัวสีที่แตกต่างกันก็จะมีแค่ตัวสีถังน้ำมันนี่แหละต่อมานะครับก็คือชุดกระเป๋าข้างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นชุดแต่งอีกเช่นกันนะครับ เป็นชุดแต่งจาก H2C เป็นป้ายเบอร์เนาะของเดิมมันจะเรียบๆไม่มีสีขาวตรงนี้นะฮะต่อมาก็คือตัวเบาะรถนะครับซึ่งตัวเบาะรถของ CL 300เนี่ยก็จะมีความสูงอยู่ที่ 79 เซนติเมตรเท่านั้นแล้วก็ตัวเบาะรถเนี่ยเขาก็จะมีดีไซน์ที่ ไม่ได้แคบมากนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณคืบครึ่งนะครับส่วนความยาวตลอดของเบาะเนี่ยก็จะยาวอยู่ประมาณ3คืบอาจจะมีความยาวที่ไม่เยอะมากเนาะถ้าเกิดเรามีสายซ้อนเนี่ยอาจจะต้องนั่งเบียดกันนิดนึงแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของรถสไตล์ Scrabble เนาะส่วนตัวบังโคลนด้านหลังนะครับก็จะยื่นยาวออกมาจนถึง ด้านท้ายของตัวยางรถเลยแล้วก็จะเป็นสีดำด้านทั้งสีเทาสีส้มสีขาวจะเป็นสีเดียวกันหมดเลยส่วนไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED รียาวไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็น LED เหมือนกันกับทางด้านหน้าแล้วก็เป็นชุดก้านยางที่สามารถขยับได้แล้วก็จุดถัดมาก็คือตัวล้อหลังนะครับถ้าเราดูจากทางด้านท้าย มันเป็นล้อหลังที่สวยมากเลยนะเพราะว่ามันมีขนาดยางที่หน้ากว้างนะครับคือถ้าเรามองจากทางด้านหลังฝั่งด้านขวาก็ได้นะครับมันดีไซน์สวยมากเลยเห็นไหมยางหลังมันอวบอิ่มดูสวยงามนะครับส่วนสเปคของยางหลังก็จะเป็นไซส์ 150/70 ขอบ 17 นะครับแล้วก็ตัว ล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นก้าน TT ดีไซน์สวยงามมากเลยนะฝั่งซ้ายก็จะเป็นลาย TT แบบนี้นะฮะส่วนตัวสเตอร์นะครับสเตอร์หลังก็จะเป็นไซส์ 37 ฟันนะครับส่วนตัวโซ่เนี่ยก็จะเป็นโซ่ DID 520 แล้วก็ระบบกันสะเทือนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบโช้คอัพคู่ที่สามารถปรับสปริง preload ได้นะครับแล้วก็สวิงอาร์มก็จะเป็นสวิงอาร์มกลมนะครับขนาดใหญ่นะใหญ่มากดูแข็งแรงมากเลยส่วนระบบห้ามล้อนะครับตัวจานเบรกหลังเนี่ยก็จะมีขนาด 240 มิลลิเมตรแล้วก็ตัวปั๊มหลังเนี่ยก็จะเป็น Nissin 1 ลูกสูบด้านหน้าเป็น Nissin 2 ลูกสูบเนาะด้านหลัง 1 ลูกสูบแล้วก็สวิงอาร์มด้านหลังฝั่งด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นทรงกลมเหมือนกันกับทางฝั่งซ้ายเนาะ แล้วก็จุดต่อมาก็คือในเรื่องของท่อไอเสีย ซึ่งสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์เนี้ยก็จะมองว่าทรงแบบนี้นะมันเท่มันดูสวยแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบอาจจะมองว่าเกะกะก็ได้ในเรื่องของความชอบเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันเนาะท่อทรงสูงแบบนี้นะหลายๆคนจะกังวลใช่ไหมว่ามันอาจจะไปโดนขาทำให้ร้อนได้ซึ่ง Honda เองก็ได้ทำชุดการ์ดเนี่ย มาให้ถึง2ชั้นเลยแล้วก็รวมถึงตรงนี้นะครับ มีการ์ดมาให้หมดเลยนะการ์ดกันความร้อนมาให้หมดเลยแล้วก็รวมถึงตัวชุดพักเท้าของคนซ้อนด้วยที่มันมีโอกาสที่ส้นเท้าจะไปโดนชุดท่อตัวนี้ได้นะครับเขาก็ทำตัวการ์ดขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราไม่แหย่ขาหรือแหย่เท้าเราก็ไปแบบตั้งใจเนี่ยมันก็ยากนะครับที่จะถูกกับตัวท่อไอเสียจริงที่อยู่ด้านในตรงนี้ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมชอบนะผมว่ามันดูเท่ดูสวยดีนะครับนี่สีเทาเนี่ยผมชอบสีเทาเนี่ยแหละถ้าเกิดเราดูจากทางด้านข้างเห็นไหม มันจะแบบโค้งลงมาจากทางด้านล่าง แล้วก็โค้งขึ้นไปข้างบน แล้วก็ออกมาทางชุดท้าย ดีไซน์สวยงามเลยแหละ ส่วนตัวพักเท้านะครับ ตัวพักเท้าเนี่ย ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งอลูมิเนียม ส่วนของเดิมเนี่ยเขาจะมีตัวยางหุ้มด้านบนนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถหมุนสกรูเพื่อถอดตัวยางออกให้มันเป็นฟันเลื่อยแบบนี้ได้เช่นกัน แต่ตัวนี้เป็นของแต่งเนาะ แล้วก็สามารถพับได้นะครับ แป้นเบรกนะครับก็จะเป็นฟันเลื่อยเช่นกัน แล้วก็ก้านกระทุ้งก็จะเอามาหลบไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ฝาครอบตรงนี้นะฮะ อยู่ทางด้านหน้าเลย แล้วก็ชุดคอท่อไอเสียนะครับ คันนี้เป็นรถหนึ่งสูบเนาะ เราก็จะเห็นคอท่อตัวโตๆใหญ่ๆนะครับ ยาวลงมาถึงข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอท่อใหญ่มากนะฮะ แล้วก็โค้งขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ ส่วนกล่องดำๆที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องโมดูล ABS นะครับ เขาก็จะเอามาหลบไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่าโช้คอัพเนี่ยเขาถูกย้ายมาไว้ข้างหลังตรงนี้แล้ว ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ว่าง ส่วนพักเท้าทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งเข้าเกียร์เนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งเหมือนกันกับทางฝั่งขวา ตัวคันเกียร์เนี่ยเป็นคันเกียร์เดิมนะครับ ก็จะเหมือนรถคลัตช์ตระกูล 300 ของ Honda ก็คือเหยียบลงเป็นเกียร์ 1 งัดขึ้นครึ่งหนึ่งเป็นเกียร์ว่าง งัดขึ้นหมดเป็นเกียร์ 2 แล้วก็ 3 4 5 6 ถ้าจะถอนเกียร์ก็ต้องเหยียบกลับคืน ส่วนตัวขาตั้งนะครับ ขาตั้งข้างตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับ ตัวตีนเป็ดเนี่ย ซึ่งข้อดีก็คือว่ามันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ค้ำพื้นนะฮะ ไม่ให้มันยุบลงไปในดินง่ายๆนะครับ ส่วนพักเท้าคนซ้อนนะครับ ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะอยู่ค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับสำหรับท่านั่งของคนซ้อนเนี่ย เข่าของคนซ้อนก็จะเบียดต้นขาของคนขับเล็กน้อยนะฮะสำหรับใครที่มีสายซ้อนเนี่ยผมอยากให้มาลองนั่งดูก่อน คือไม่ใช่ว่ามันนั่งลำบากนะครับ แต่ว่าท่านั่งมันจะแปลกๆนิดนึง แล้วก็ฝั่งข้างด้านฝั่งขวาของคนซ้อนเนี่ย ตัวพักเท้ามันจะขยับออกมาเพื่อหลบตัวท่อไอเสีย ก็คือว่าท่านั่งของคนซ้อนเนี่ยก็จะเหมือนนั่งเก้าอี้ต่ำนะครับ ก็อยากให้มาลองนั่งกันดูก่อนเนาะ ชุด rack ท้ายเนี่ยก็จะเป็นของแต่งนะครับที่ใส่เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะได้ตัวนี้ก็คือตัวใส่กระเป๋าข้างนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะฮะชุด crash bar ตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำมาให้นะครับ เป็นสแตนเลสสวยงามนะครับ ดีไซน์สวยอยู่นะ เดี๋ยวผมพาเดินวนอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวไล่ของแต่งให้เนาะ ก็จะมีชุด rack ท้ายนะครับ มีพักเท้า มีกระเป๋าข้าง มีกันรอย มีการ์ดแฮนด์ มี crash bar กันล้มด้านข้าง มีการ์ดหม้อน้ำ มีบังโคลนยกสูง การ์ดไฟหน้า แล้วก็ชุดหน้ากาก หรือว่าชุดโม่งของแต่งก็จะได้ประมาณเท่านี้ ทีนี้เรามาไล่ในเรื่องของตัวสเปคเครื่องยนต์กันบ้าง สเปคเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 300 ซีรีส์ของทาง Honda เนาะ แต่ว่า CC จริงของเขาก็จะอยู่ที่ 286 cc เครื่องยนต์เป็นแบบหนึ่งลูกสูบนะครับ ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ลูกสูบนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 76 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะชักอยู่ที่ 63 มิลลิเมตร ให้แรงม้าสูงสุดที่ 25.7 แรงม้าที่ 8,500 รอบ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 25.5 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบ ระบบส่งกำลังเป็นแบบคลัตช์มือ 6 สปีด แล้วก็มีระบบ Assist Slipper Clutch มาให้ด้วย ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมีความจุอยู่ที่ 12 ลิตร น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 170 กิโลกรัม ส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะอยู่ราวๆ 29.4 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ก็คือว่าถ้าเกิดเราสังเกตดูตัวแรงม้า แรงบิด รวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงมันก็จะเยอะกว่าตัว 300 รุ่นอื่นๆ เพราะว่าน้ำหนักตัวของ CL เขาก็จะมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของล้อด้านหน้าที่ใหญ่กว่า แล้วก็วงล้อด้านหลังที่ใหญ่กว่า ส่วนในเรื่องของความน่าใช้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะผมเคยใช้ตัวบล็อกเครื่องยนต์ 1 สูบลูกโตของ Honda มาก่อน อย่างตัว CRF 250 Rally ผมชอบนะ ก็คือว่ามันให้แรงบิดที่ดีในรอบต่ำคือว่าเราสามารถดันเนินดันภูเขาแบกของหรือแบกคนซ้อนได้สบายๆสำหรับเครื่องบล็อกนี้ ส่วนในเรื่องของความเร็วที่ใช้ในการเดินทางเนี่ย 90 100เนี่ยวิ่งได้สบายๆเนาะหรือว่าใครจะวิ่ง 120 ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวทรงรถเนี่ยมันจะเป็นแบบสไตล์ Scrabble อาจจะโดนลมเยอะ ถ้าเกิดวิ่งเกิน 120 อาจจะลมเยอะนิดนึง ถ้าเกิดเราไปสายที่มันมี full fairing มันอาจจะเหมาะมากกว่า ถ้าเกิดเราจะขี่รถแบบเร็วๆ แต่ผมว่า character หลักๆของตัว CL 300 เนี่ยก็คือเป็นรถที่ใช้ขี่ท่องเที่ยวเป็นหลักเนาะขี่ความเร็วยืนพื้นสัก 90 100 ที่ว่านี่แหละก็เพียงพอเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของเครื่องบล็อกนี้ก็คือว่าเขาใช้เครื่องยนต์ที่อยู่ในหลาย ๆ รุ่นของ AP Honda คือพูดง่ายๆว่าสามารถเข้ารับการบริการในศูนย์บริการรถเล็กของ Honda ได้ทั่วประเทศนะฮะ เพราะว่าสามารถใช้อะไหล่ร่วมกันกับตัว CBR 300 CRF 300 ได้ หรือแม้แต่ช่างบ้าน ๆ ทั่วไปก็สามารถซ่อมเครื่องยนต์บล็อกนี้ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่มือตึงเน้นแรงๆ ไวๆ แน่นอนนะครับ เครื่อง 500 ก็จะได้เปรียบมากกว่า แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเครื่อง 500 ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตาม CC รวมถึงอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำหนักที่มากกว่าตัว 300ถึง20 กิโลกรัม และที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของค่าตัวนะครับ ที่ตัว 500 ก็จะแพงกว่าถึง 70,000 บาทกันเลยทีเดียว แต่ว่าก็ลองไปชั่งใจดูนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆขี่กินลมชมวิวธรรมดาธรรมดาเนี่ย 80ถึง 110 เนี่ย CL 300 เพียงพอนะครับ เออลืมบอกเรื่องของราคาเลย ในเรื่องของราคาค่าตัวของ CL 300 รุ่น standard จะอยู่ที่ 149,900 บาท แต่สำหรับตัวแต่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ราคายังไม่ทันมานะครับ เพราะว่าตัวรถเขาเพิ่งมาไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ก็คือราคารวมชุดแต่งยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆได้ติดต่อกับทางฝ่ายขายเนาะลองโทรศัพท์มาถามเขาได้นะครับว่าแต่งเสร็จแล้วราคาเท่าไหร่ รวมถึงรายละเอียดในการดาวน์การผ่อนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะฮะ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราคอยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ